ว้า <laughs> ขอต้อนรับมนุษย์โลกทุกคนเข้าสู่รายการ Tech Know 26 รายการที่ข้าจะพาเจ้าไปทำความรู้จักกับแกดเจิตไอทีอะไรใหม่ๆโดนๆนำมาฝากกันทุกวันที่นี่ มนุษย์โลกทุกคนได้รู้จักกับเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างแน่นอนกับ Tech Know 26 แต่ทำไมผมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วย ให้เข้ากับ prop นะครับ วันนี้ครับมีเจ้าบ้านเชิญผมมาเป็นพิธีกรรับเชิญในรายการนี้ แต่ว่า หายไปไหนไม่รู้ริชาร์ดกำลังหาตัวอยู่ ใครหาเจอช่วยบอกผมทีว่ามันหายไปไหนตอนนี้
เออ
เฮ้ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่
อ้าวก็บินมาเนี่ยสิหายตัวมาด้วยนี่
บอกให้มาตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งมาถึง
กินอยู่
กินอะไร
กินข้าวไม่ใช่แล้วนี่ก็เห็นไหมนี่วันนี้เรามาในธีมของอะไร
นี่ ฮัลโลวีน
ถูกต้องฮัลโลวีนนะก็คือวันปล่อยผีของชาวตะวันตกนั่นเองคุณผู้ชมโอ้ใกล้แล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยรอมากเลยสำหรับเทศกาลนี้
ครับ ครับ นี่ตัวอะไรเนี่ยวันนี้
วันนี้เหรอผ้าแดงๆแบบนี้
วัว
เป็นวทน
เขาด้วย
ไม่ใช่หนูน้อยหมวกแดง
ท่านเขาแดคูล่าผีดิบ
ท่านเขาไดกุล่าถูกต้องนะก็เพิ่งจะกินเลือดเสร็จๆมาแม่ตาแดงๆจะไว้ใจได้กาอย่างนี้
ทักบ้างทักบ้างทักบ้าง
แล้วพี่เป็นอะไรเนี่ย
วันนี้เป็นยมทูตครับมีเขาโดนสวมเขายังไม่มีแฟนโดนสวมเขา
เอ้ยนี่ไงผ้าแดงกันเร็วเร็วเร็วเป็นกระทิงแน่นอนนะฮะก็แน่นอนถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนธีมมาเป็น
ครับ จะพี่เลนกันยังไง
รับฮาโลวีนอะไร
ก็ยังมาอัปเดตข่าวสารวงการไอทีกันเหมือนเดิมนะครับ
ถูกต้องนะครับวันนี้แม่หลายคนนี่คงประสบปัญหาเดียวกันแน่นอนเวลาที่เข้าไปดูคลิปดูหนังดูละครหรือว่าฟังเพลงใน
ครับ
YouTube คุณจะต้องเจอ
โฆษณา
น่าเบื่อไหม
มากต้องรอ5วิบ้าง10วิบ้างบางที15วิกว่าจะไปดูที่เราต้องการได้กดข้ามก็ไม่ได้ด้วย
ใช่ ถูกต้องเหมือนบังคับให้เราดูยัดเยียดโคตรๆอ่ะ
แต่เขาบอกตอนนี้มีวิธีการใหม่แล้วที่ทำให้คุณถ้าเกิดไม่อยากดูโฆษณานั้นก็สมัครสมาชิกจ่ายตังค์
โอ้โห
<laughs> บังคับซะเลยนะครับว่าเกิดคนที่ไม่อยากดูโฆษณาก็ต้องจ่ายตังค์ให้กับ YouTube เขาครับ
คือจะดูฟรีก็ยังไม่ได้ต้องมาบังคับดูโฆษณาถ้าไม่อยากดูโฆษณาจ่ายตังค์อีก จ่ายก็จ่ายไปดูวิธีการกันหน่อยนะคุณผู้ชมว่าทำยังไงดีถ้าหากว่าเราไม่อยากดูโฆษณาก่อนที่จะได้ดูคลิปนะ
ครับ
อย่างที่เรารู้นะครับว่า YouTube เนี่ยคือ เว็บไซต์ที่เราเอาไว้ดูวิดีโออันดับหนึ่งของโลกนะเขาบอกว่าเตรียมออกบริการใหม่แล้วที่จะทำให้ผู้ที่ไม่ต้องการเห็นโฆษณาก่อนหรือว่าขณะชมคลิปเนี่ยด้วยการออกแพ็กเกจบอกรับสมาชิกเพื่อลบโฆษณาไปเลย
ใช่ ครับคุณซูซานวอสชิกกี้ครับ CEO ของ YouTube บอกในงานประชุมเทคโนโลยีอุปกรณ์เคลื่อนที่ Code Mobile ของ website recode.com โดยบอกนะครับว่า YouTube นั้นตอนนี้เป็น website ที่เปิดให้มีการโฆษณาแล้วและรายได้ครับก็ทำให้ทีมงานนั้นสามารถให้บริการ
อ่าฮะ
website คนจำนวนพันล้านคนและใช้งาน website ได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ว่าโฆษณาก็ทำให้กวนใจไม่ว่าจะเป็นริชาร์ดครับผมหรือว่าคุณผู้ชมเช่นกันดังนั้นผู้ชมก็จะต้องเลือกระหว่างยอมดูโฆษณาหรือเอาเงินมาบอกรับสมาชิกครับเพื่อเอาโฆษณาออกไปครับ
ถูกต้อง ก็ถือว่าเป็นวิธีที่น่าสนใจนะแต่ก็เชื่อเลยแหละว่าหลายคนเนี่ยคงทำไมฉันต้องจ่ายตังค์ด้วยอ่ะถูกไหม่
ใช
แต่เขาบอกว่านะฮะแผนการบอกรับสมาชิกนี้เนี่ยจะเป็นแหล่งรายได้ใหม่นะให้กับ website อย่าง YouTube มหาศาลเลยทีเดียว
แน่นอนแหละก็จ่ายตังค์นี่เก็บตังค์เขานี่
<laughs> ถูกต้องนะแล้วก็เชื่ออีกว่าคนจำนวนมากเนี่ยพร้อมจะจ่ายเงินนะเพื่ออรรถรสในการชมแต่ก็ยังไม่เปิดเผยเรื่องของการคาดการรายได้และก็รายละเอียดที่จะกำหนดวันการให้บริการที่จะออกมาแต่อย่างใด
ครับก่อนหน้านี้ครับ YouTube ก็เคยใช้วิธีการคล้ายๆแบบนี้แหละครับหาเงินอีกแล้วนะจากค่ายเพลงจำนวนมากโดยค่ายเพลงครับจะต้องจ่ายเงินเพื่อไม่ให้โฆษณานั้นบดอยู่บนวิดีโอทำให้เกิดข่าวนะครับว่า YouTube จะลบวิดีโอของค่ายเพลงขนาดเล็กและค่ายเพลงอิสระซึ่งหนึ่งในนั้นครับก็คือค่ายเพลงของนักร้องสาวชื่อดังอย่างอเดลที่สุดท้ายแล้วก็ยอมจ่ายเงินให้กับ website ครับ
โหเอาจริงๆนะคือสมัยก่อนที่เราใช้ YouTube มาไม่ต้องไปไกลเอาแค่แบบช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก่อนที่มันจะมีโฆษณาแบบนี้เราก็รู้สึก happy มากเลยนะกับการที่ไม่ต้องมาดูโฆษณาเพราะว่าโฆษณาทุกวันนี้เราถูกยัดเยียดมากเหลือเกินทีวีก็มีไปดูหนังในโรงยังเจอโฆษณาบิลบอร์ด
ครับ
out of home ต่างๆก็เต็มไปหมดแม้กระทั่งรถไฟฟ้า
ควรจะปรบมือให้กับฝ่ายการตลาดของ YouTube ไหมว่าหาวิธีการหาเงินให้ใหม่ได้กับบริษัทอีกแล้ว
เก่งมากอะแต่มันก็เหมือนกับว่ามันมาเบียดเบียนคนดู
เก่งมาก บังคับนั่นแหละ
อย่างเราเนาะว่าเกินไปหรือเปล่า
ถ้าไม่อยากดูก็ต้องจ่ายเงินให้กับ YouTube ไป
อ่ะแต่ก็ว่าไม่ได้เนาะธุรกิจอะมันคือโลกธุรกิจไง
ใช่แล้วครับโลกนี้ก็ปลาเล็กอยู่รอดยาก
ถูกต้องนะกระโดดปลาใหญ่กินหมดเราก็เป็นผู้บริโภคเองก็คือเหมือนว่าจะมีสิทธิ์เลือกนะแต่ก็ไม่มีสิทธิ์เลือกก็ได้
มาถึงอีกหนึ่งข่าวสารบอกว่าตอนนี้ใครอยากจะ โยนไฟล์
โยนไฟล์
โยน
โยน
ไฟล์ข้ามจากแพลตฟอร์มหนึ่งไปอีกแพลตฟอร์มหนึ่งหรือว่าโยนข้ามเครื่องอ่ะก็ต้องพึ่งพาอินเทอร์เน็ต
โอเค ถ้าไม่ใช่อินเทอร์เน็ตก็ต้องผ่านสาย USB ผ่านนู่นผ่านนั่นผ่านนี่ซึ่ง
ใช่
ถ้าหากว่ามันมีแบบ gadget ใหม่ๆที่ออกมาบอกว่าคุณจะโยนไฟล์ได้โดยไม่ต้องผ่านเน็ตผ่านระบบที่ใช้ในการเชื่อมต่อล่ะ
เจ๋งดิดีดิอยากได้
ใช่ไงคือแบบบางทีแบบเฮ้ยมีไฟล์นี้โยนไปเลยโยนฟึบเข้าไปอีกเครื่องหนึ่งโดยไม่ต้องผ่านเน็ตเฮ้ย
เจ๋งอยากได้ไฟล์จากเพื่อนก็ใช้แอปนี้ได้เลยมาใหม่แล้วของระบบปฏิบัติการ
เจ๋งเจ๋ง เออ
Android ครับมีการเปิดเผยกับเจ้าแอปนี้นะครับโดยการที่ใช้ชื่อแอปนี้ว่าเทคโนโลยี Nextbit ครับแอปนี้ชื่อว่า Baton หรือว่า
อืม
CyanogenMod ครับทางกลุ่มได้มีการปรับแต่งขึ้นมาทำให้อุปกรณ์ Android นั้นสามารถโยนไฟล์ใช้กับอุปกรณ์อีกเครื่องได้โดยที่ไม่ต้องฝากไฟล์ในระบบคลาวด์บนอินเทอร์เน็ตหรือแม้แต่ผ่าน
อ๋อ
API เลยครับ
ว้าวถูกใจแน่ๆเลยสำหรับคนที่ชอบโยนคลิป
ครับ
<laughs> โยนคลิปใช่ไหมคลิปส่วนตัวมีภาคด้วยใช่ไหม
ใช่ครับบอก ไม่มีครับเขาบอกว่าไอ้เจ้า
<laughs> เหรอ
Nextbit Baton เนี่ยจะทำงานกับอุปกรณ์ของผู้ใช้งานโดยการโยนไฟล์เข้าไปแล้วก็สามารถ sync การทำงานของแอปจากเครื่องหนึ่งไปอีกเครื่องหนึ่งได้ทันทีอย่างเช่นสมมติริชาร์ดกำลังวาดภาพในเครื่องหนึ่งอยู่ก็สามารถโยนภาพที่กำลังวาดอยู่เนี่ยเข้าไปอีกเครื่องที่มีแอปตัวเดียวกันเนี่ยติดตั้งอยู่เลยรวมทั้งนอกจากภาพแล้วพวกไฟล์เอกสารอะไรก็ใช้ได้หมดเลย
อืมอืม อ่าฮะ อ๋อ ว้าวสะดวกสบายมากๆเลยนะพี่คือทางด้านของ
เจ๋งมาก
CEO ของ NetBit เนี่ยเขาบอกว่า สาเหตุที่จะต้องสร้างเจ้าเบตอนขึ้นมานี้เนื่องจากว่าเห็นว่าความจำในอุปกรณ์ของผู้ใช้งานทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเต็มภายในเวลาแค่1ปีสมมุติว่าเราซื้อโทรศัพท์มือถือขึ้นมาความจำหน่วยความจำมา12กิก
โหลดเพลงโหลดหนังแป๊บเดียวก็เต็มแล้ว
ถูกต้องใช่ไหมก็เลยต้องเก็บไฟล์ไว้ใน ที่อื่นไปฝากไว้บนคลาวด์ไปฝากไว้บนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแค่ในตัวเครื่องเนี่ยการเก็บไฟล์มันค่อนข้างที่จะจำกัดแต่เขาบอกว่าการเก็บไฟล์ในระบบปฏิบัติการที่ออกมาในตอนนี้มันไม่มีขีดจำกัดไงทั้งยังทำให้การย้ายไฟล์จากเครื่องหนึ่งไปอีกเครื่องหนึ่งเนี่ยมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอีกด้วย
ใช่ ครับ ครับแต่นี่น่าจะเป็นแอปไม่กี่แอปที่ Android ออกมาหลัง iOS ครับเพราะว่าตอนนี้
อ่า
iOS หรือว่า iPhone นั้นมีระบบปฏิบัติการแบบนี้มาแล้วโดยใช้ฟังก์ชันที่ว่า Push ครับดังนั้นคาดว่าถ้าเกิดในอนาคตนั้น
อ๋อ
Android สามารถออกไอ้เจ้าตัวนี้มาได้ก็น่าจะมีการเชื่อมโยงและโยนไฟล์ผ่านไปมาระหว่าง Android แล้วก็ iOS ได้ครับนี่
อ๋อ โอ้น่าสนใจตรงนี้แหละเพราะว่าบางคนเขาก็ใช้ iPhone บางคนเขาก็ใช้ระบบ Android ไงบางทีแบบซิงค์มันกันไม่ได้ไงอ่า
ใช่ ใช่เพราะว่าเขาก็กีดกันระหว่างก็ค่ายใครค่ายมันนะแต่ถ้าเกิดมันตัวนี้มันสามารถมีแอปที่สามารถโยนข้ามไฟล์ข้ามค่ายกันได้เนี่ยเฮ้ยเจ๋งเลยนะ
ใช่มันใช่ไง ใช่ใช่แล้วก็มันจะช่วยให้แบบเรื่องของการโอนถ่ายข้อมูลเอกสารต่างๆมันสะดวกสบายไงคือไม่ต้องมาแบบนั่งเสียบพอร์ตเสียบเข้าเสียบออกเงี้ย
ไม่ต้องไปฝากไฟล์ไปที่ไหนด้วย
เออใช่ฮะอ่ะมากันที่อีกหนึ่งข่าวคุณผู้ชมเคยเห็นไหมเวลาแบบการ์ตูนแอนิเมชันต่างๆเนี่ยมันจะมีแบบ
ครับ
พาหนะที่เป็นสเก็ตบอร์ดลอยได้อะ
เห็นข่าวนี้คิดถึงอลาดิน
เออมันพรมมั้ง
อันนี้พรมลอยได้
พรมลอยได้
อันนี้เป็นสเก็ตบอร์ดลอยได้
ใช่ถ้าใครเคยดูแบบเรื่อง
เจ๋งว่า
Treasure Planet อะในการ์ตูนของดิสนีย์เขาจะมีแบบสเก็ตบอร์ดยาวๆแล้วก็ลอยได้แล้วก็บิน
ครับ
ไปทั่วแบบนั้นเฮ้ยมันกำลังจะมีจริง
ไม่ได้มีแค่ในการ์ตูนหรือมีแค่ในหนังแต่ในชีวิตจริงกำลังจะเกิดขึ้นกับสเก็ตบอร์ดลอยได้ครับ
นี่เฮ้ยมันหนังไซไฟชัดๆนะพี่
โอ้เป็นสเก็ตบอร์ดลอยได้เลยครับ
คือแบบ เจ๋งอ่ะ
เจ้าตัวนี้ชื่อว่า Hendo Hoverboard ครับเป็นรุ่นต้นแบบนะครับโดยเจ้า Hendo ตัวนี้นั้นลอยตัวจากพื้นโดยพลังงานสนามแม่เหล็กไฟฟ้าครับแบบเดียวกับรถไฟความเร็วสูงของญี่ปุ่น
อ่าฮะ
จะเห็นจากรูปนะครับถ้าเกิดผู้สาธิตขึ้นไปยืนบนไอ้เจ้ากระดานสเก็ตบอร์ดลอยได้เนี่ยจะลอยอยู่เหนือพื้นหลายเซนติเมตรครับแล้วก็ตอนนี้นั้นรองรับน้ำหนักสูงสุดได้ราว140กิโลกรัมแต่คาดว่าในอนาคตจะพัฒนาให้รองรับได้สูงถึง225กิโลกรัมครับ
อ๋อ นี่ก็บอกว่าหลักการมันคล้ายๆกับระบบ maglev อะรถไฟ maglev รถไฟแม่เหล็กอะครับที่มันจะลอยเหนือรางของมันอยู่โดยที่ไม่สัมผัสกับพื้นผิวเลยซึ่งเทคโนโลยีดังกล่าวนี้ทำให้เฮนโดเนี่ยสามารถที่จะให้เจ้าสเก็ตบอร์ดเนี่ยมันลอยเหนือพื้นได้แต่มันมีอยู่วัตถุสองอย่างที่ถ้าหากว่าไปอยู่ใกล้ๆหรือว่าลอยอยู่บนนั้นแล้วอะมันจะติดกันทันที
ครับ ใช่ เป็นข้อจำกัดก็คือทองแดงกับอลูมิเนียม
ใช่ คือแบบแทนที่จะลอยก็กลายเป็นว่าเป็นแม่เหล็กติดพื้นไปเลย
ลอยไม่ขึ้นว่างั้นเถอะ
ใช่นะ
ครับ
ผู้ประดิษฐ์กระดานลอยได้นี่เขาบอกนะครับว่าผู้ที่ใช้งานกระดานนี้สามารถเคลื่อนไหวไปมาได้อย่างอิสระประหนึ่งว่าคุณกำลังเล่นสเก็ตบอร์ดปกตินี่แหละแต่ว่าต้องอาศัยทักษะแล้วก็ความเคยชินสักเล็กน้อยซึ่งเดี๋ยวก็ฝึกเดี๋ยวเล่นๆไปเดี๋ยวก็ได้เองอะล้มบ้างอะไรบ้างแบบนี้ไงซึ่งก็คล้ายๆกับคนที่เขาหัดเล่นพวกสเก็ตบอร์ดพวกสโนว์บอร์ดอะไรแบบนี้เหมือนกัน
เขาบอกประโยชน์นี้ในอนาคตครับถ้าเกิดตรงนี้มันสามารถพัฒนาให้ได้มากกว่านี้จริงนั้นสามารถยกโบกี้ที่มีน้ำหนักถึง50ตันได้นั่นหมายความว่าต่อไปนั้นอาจจะยกได้ถึงอาคารหลังหนึ่งเลยครับทำให้ประโยชน์อาจจะเอาไปใช้ได้ถ้าเกิดลดความสูญเสียเวลาเกิดเหตุแผ่นดินไหว
โอ้ ฮะ อ๋อ
ย้ายอาคารได้เฮ้ยมันฟังดูเวอร์มากนะ
เฮ้ยแต่แบบแหมมนุษย์เรานี่มันทำอะไรที่แบบเวอร์ได้สุดท้ายก็สำเร็จหมดแล้วไงสมัยนี้นะ
เอาราคาเป็นไง
อ้าวราคาเหรออยากได้ใช่ไหม
ใช่อยากได้มาก
ไม่แพงพี่ภาค
เท่าไหร่ครับ
320,000 บาทเอง
รถคันหนึ่งเกือบได้รถคันหนึ่งเลย
ซื้ออีโก้คาร์ได้คันหนึ่งเลยอ่ะหรือว่าประมาณ10,000 เหรียญคุณผู้ชมซึ่งเจ้าสเก็ตบอร์ดที่ลอยได้แบบนี้จะเป็นแค่ตัวต้นแบบอยู่จริงๆแล้วก็อยากได้นะ
ครับ ครับ 320,000 บาทครับเอาตังค์ไปผ่อนคอนโดดีกว่า <laughs> ยังมีหนี้อยู่ด้วยค่ะมีหนี้ก้อนใหญ่อยู่
ก็ว่าอย่างนั้นนะ ถูกต้องก็นี่บ้านไงนี่บ้านผมนี่ไงที่แบบซื้อคอนโดอะไรอย่างนี้แต่ก็แบบก็อยากได้แต่คืออันแน่นอนมันเป็นตัวต้นแบบมันยังไม่ได้พัฒนาออกมาจริงๆแน่นอนราคามันก็แพงแต่ก็คือแพงถึงขนาดว่าซื้อรถญี่ปุ่นในคันหนึ่งเลย
ครับ โอ้โห320,000 บาทไม่ใช่ถูกๆนะครับแต่ถ้าเกิดใครรวยก็
ก็
จ่ายไปนะก็ซื้อไป
แล้วแต่เขาแล้วกันเนาะ
นะครับช่วงหน้ามีอะไร
ช่วงหน้านะแน่นอนสมัยนี้คนจะดูทีวีน้อยลงไหม
ต้องดูผ่านอินเทอร์เน็ตและเน็ตความไวสูงหรือว่าอะไรที่เร็วๆดูกันผ่านอินเทอร์เน็ตหมดเดี๋ยวนี้
ใช่ ใช่ระบบสตรีมมิ่งคุณผู้ชมมันเข้ามามีบทบาทมากเลยสำหรับคนที่ชอบดูถ่ายทอดสดต่างๆในช่วงหน้าจะมาทำความรู้จักกับมันกันครับ
ครับ ครับว้าว
ว้าฮ่าฮ่า คุณผู้ชมที่เปิดมาเบรกนี้คงจะตกใจนะ <laughs> แบบว่าอะไรกันสองคนนี้ ย้ำอีกทีฮัลโลวีนฮัลโลวีนคุณผู้ชม
ฮัลโลวีนครับฮัลโลวีนไม่ใช่ออกพรรษาไม่ใช่ลอยกระทง
ไม่ใช่นะ เดี๋ยวลอยกระทงมีอีกธีม เดี๋ยวรอดูลอยกระทงเดี๋ยวผมอาจจะเป็น น้องจุกน้องแกละก็ได้ใครจะรู้
เบรกที่แล้วบอกว่าเราจะมาพูดถึงในเบรกนี้เกี่ยวกับเรื่องสตรีมมิ่ง
ใช่แล้วก็คือการดู ถ่ายทอดสดผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตแทนที่จะดูบนทีวีเหมือนปกติทั่วไปคุณผู้ชม และตอนนี้รู้เปล่าว่ามันได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแทบจะแทนที่ระบบทีวีปกติไปแล้วด้วย
ครับ คือคนดูทีวีน้อยลงหรือเปล่า
ใช่ก็มีส่วนด้วยแล้วก็คืออุปกรณ์โทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตเดี๋ยวนี้มันทันสมัยมากในการรับรองการเปิดสตรีมมิ่งด้วยไง
ครับ
ไปดูกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าตอนนี้สัดส่วนในปัจจุบันเนี่ยคนหันมาใช้บริการการดูทีวีผ่านระบบสตรีมมิ่งมากน้อยขนาดไหน
ก็ถือ ครับมีรายงานประจำปีฉบับล่าสุดจาก Ericsson Consumer Lab TV และ Media Report 2014 ครับบอกว่าการสตรีมมิ่งวิดีโอนั้นได้รับความนิยมอย่างมากจนล่าสุดครับเกือบเทียบเท่าการรับชมโทรทัศน์แบบดั้งเดิมที่ถ่ายทอดตามผังเวลาแล้ว
ครับ
ตอนนี้สถิติผู้ชม 75% ที่รับชมเนื้อหาสตรีมมิ่งหลายครั้งต่อสัปดาห์ครับ 75% ใกล้เคียงกับ 77% ของคนที่ยังชมรายการทีวีอยู่
โหถือว่าเป็นสัดส่วนที่แบบห่างกัน
ใกล้มาก
2% เองนะ คือการวิจัยที่ออกมาวันนี้คุณผู้ชมก็คือเป็นการทำต่อเนื่องมาจากช่วง 5 ปีที่ผ่านมานี้ ยังพบด้วยนะคะว่า 1 ใน 5 ของผู้ชม หรือว่าราว 19% นั้นมีความพร้อมที่จะเสียตังค์พร้อมจ่ายตังค์เพื่อที่จะเข้าถึงเนื้อหาที่พวกเขาชอบบนเครื่องมืออะไรก็ได้ แท็บเล็ตโทรศัพท์มือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ PC โดยจำนวนของผู้ชมในกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นถึง 25% เพียงใช้เวลา 2 ปีเท่านั้นเอง
พูดง่ายๆก็คือคนยอมจ่ายตังค์เพื่อความสะดวกซื้อความสะดวก
ถูกต้อง ซื้อคอนเทนต์ที่ตัวเองอยากดูฉันอยากดูคอนเทนต์แบบนี้
อยากจะดู บนแพลตฟอร์มไหนก็ได้ยอมจ่ายเงิน
ถูกต้อง ใช่ฮะซึ่งผลวิจัยเนี่ยมาจากกลุ่มที่เขาไปเก็บสัมภาษณ์มาคุณผู้ชม 23,000 คนใน
ครับ
23 ประเทศแสดงให้เห็นว่าพฤติกรรมของผู้ชมนั้นเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนของการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมโทรทัศน์และก็สื่อโดยเป็นการเปลี่ยนจากรูปแบบการให้บริการเก่าๆก็คือบนทีวีหรือว่าเคเบิลหรือว่าดาวเทียมก็แล้วแต่เนี่ยมาสู่ยุคใหม่ของความบันเทิง on demand ที่มีคุณภาพสูงบนอุปกรณ์ที่เป็น wearable เคลื่อนที่ทั้งหลาย
เขาบอกว่านอกจากเปลี่ยนการดูบนอุปกรณ์ต่างๆแล้วนะครับระยะเวลาก็ยังเพิ่มขึ้นด้วยระยะเวลาในการรับชมเนื้อหาบนสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตเพิ่มขึ้นครับโดยผู้บริโภคหลายคนก็ยังมองว่าการออกอากาศทีวีแบบดั้งเดิมและช่องรายการแบบ Pay TV นั้นสามารถคัดสรรเนื้อหาไว้ดูตอนภายหลังได้ครับด้วยการใช้เครื่องบันทึกวิดีโอดิจิทัลหรือว่าที่เรียกกันว่า DVR
ใช่ก็คือแบบเหมือนกับว่าอยากดูตอนหลังก็เก็บ record ไว้แล้วก็มาเปิดดูทีหลังก็ได้แล้วเดี๋ยวนี้เครื่อง
ใช่
record มันสามารถ convert ไฟล์ได้ไปใส่ในแท็บเล็ตไปใส่ในโทรศัพท์มือถือแล้วก็เอาไปดูบนโทรศัพท์มือถือได้อีกด้วยเนาะ
คือไม่ต้องรอหน้าจอทีวีเหมือนแต่ก่อนแล้ว
ใช่ฮะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยฟังก์ชันของ DVR เนี่ยยังช่วยสร้างความต่อเนื่องให้กับกระแสการรับชมแบบ Ring Viewing ด้วยนะครับคุณผู้ชมหรือว่าการดูรายการโทรทัศน์หลายตอนแบบยาวนานต่อเนื่อง
อ๋อ
โดยแต่เดิมเนี่ยเริ่มได้รับอิทธิพลมาจากการรับชมแผ่นละครทีวี และก็ภาพยนตร์แบบภาคต่อหรือว่า box set นั่นเอง
พวกซีรีส์นี่แหละเหมาะเลยเพราะว่าดูหลายตอนต่อเนื่องกัน
ใช่ซีรีส์เกาหลี ซีรีส์เกาหลีซีรีส์ฝรั่งนะช่องเราก็มีซีรีส์นะอย่าลืมดูคุณผู้ชมนะ ก็โดยจะเห็นได้ว่าประสบการณ์การรับชมนั้นจะแตกต่างอย่างที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้คือเปรียบเทียบได้แบบชัดเจนมากเลยคุณผู้ชมกับการรับชมทีวีแบบดั้งเดิม
ครับ
ด้วยการรอรับชมรายการโปรดที่มันจะมาแบบสัปดาห์ละครั้งอะไรแบบนี้ก็กลายเป็นว่าคือแบบรวบรวมเก็บแล้วก็ดูทีเดียวได้เลย
ครับ ครับตอนนี้ครับเขายังบอกด้วยว่าผู้ชมหลายคนก็หันมาใช้บริการวิดีโอ on demand แบบบอกรับสมาชิกหรือว่า SVOD ครับเช่น Netflix และ Hulu ครับโดยผู้ชม 48% ก็บอกว่าอยากจะให้ละครเรื่องโปรดทุกตอนอย่าง Breaking Bad หรือว่า House of Cards หรือว่า 24 ของช่องเรา
ใช่หรือว่าแบบ The Good Wife อะไรอย่างนี้ของ Now 26 นี่ขายของกันเลยตรงๆ
ออกมาพร้อมๆกันแล้วก็เลือกได้ว่าอยากจะดูตอนไหนก็สามารถคลิกเลือกได้เลย
อ๋อนี่พี่เป็นแฟน Walking Dead นี่ผมจำได้ กินข้าวไปแล้วยังดู Walking Dead ได้ด้วยนะ
คือจะร้อนขนาดไหนก็สามารถกินข้าวไปดูได้ครับ Walking Dead ตอนนี้ออกซีซั่นใหม่แล้วก็
เออ ใช่
สนุกมาก
และนี่ก็แบบสามารถใช้อุปกรณ์เจ้าตัวนี้ในการที่จะเก็บ record เอาไว้แล้วก็มาดูทีหลังก็ได้ด้วย
นี่ถือว่าทันสมัยแล้วก็ได้รับความนิยมมากๆกับเจ้าสตรีมมิ่งนี้มาแทนการดูบนทีวีคนไม่ต้องนั่งหน้าจอทีวีเฝ้าอยู่กับบ้าน มันจับเจ้าอ่ะ
มันแบบ ใช่มันหมดเวลาของการเสพสื่อแบบเดิมๆแล้วไงแล้วก็ทุกวันนี้อ้าวแน่นอนการปรับตัวของโทรทัศน์ที่เป็นพวกทีวีที่เป็นสมาร์ททีวีเขาก็เริ่มที่จะแบบเหมือนกับใส่สตรีมมิ่งลงไปไกลๆนะผมซึ่งซื้อทีวีมาใหม่ของค่ายหนึ่ง
ใช่ ครับ สามารถเชื่อมต่อได้เลย
คือแบบว่ารายการนี้มันจะมาเวลานี้
อืม
กดตั้งเวลาเพื่อที่จะรอ record แล้วว่าเก็บไว้ดูทีหลังได้
ไม่ต้องมานั่งรอดูเวลาเดิมๆ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มต้องมานั่งหน้าจอทีวีถึงเวลาแล้วไม่ได้แล้ว
ใช่แล้ว ไม่ต้องคือเก็บไว้ดูทีหลังได้แล้วโอนถ่ายไฟล์เข้ามาสู่อุปกรณ์เคลื่อนที่พวกนี้ได้อีก
โอ้โห
โอ้สมัยนี้เทคโนโลยี
เทคโนโลยีนี้มันเจ๋งจริง
โลกมันหมุนเร็วขึ้นทุกวันฉันตามไม่ทันแล้วพี่บัวลอย <laughs> นะ
ผมชอบมุกนี้
โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้พักอีกสักเบรกช่วงหน้านี่เราจะเข้าสู่ธีมฮัลโลวีนจริงๆแล้ว
แอปแต่งหน้าผีจะเป็นยังไงกลับมาเจอกันในช่วงหน้ากับ Tech Know 26
ครับ
หนวด firm มากเลย
เอ๊
ทำไมมือต้องกรีดกลายนี่เนี่ยเหมือนอารมณ์เหมือนกับว่ามันถูกเข้าสิงเนี่ยจับคู่กันแล้วมันจะเข้าสิงมันมือกรีดกลายสาวมากเลยเนี่ย
ไม่ได้แล้วก็แบบกำลังแต่งหน้าไงก็ต้องมีวิญญาณของ makeup artist เข้ามาสิงนี่คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูนี่เห็นหน้าผมไหมนี่
จริงๆแต่งหน้าผีริชาร์ดไม่ใช่เรื่องยากเลยนะแค่ลบหน้าริชาร์ดออกไม่ต้องแต่งหน้าก็เป็นหน้าผีแล้วเนี่ย
สี หรอดีเนาะรักน้องจังเลยอ่ะก็เนี่ยเห็นแปรงแต่งหน้าแบบนี้คุณผู้ชมก็ต้องเป็นเรื่องของแต่งหน้าแต่ว่าจะให้มาแบบปัดแปรงเขียนขนตาปัดอะไร
โอ้ยมันทันล้าสมัยแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา
สมัยนี้มันต้องอยู่บนโลกของมือถือแล้ว
แอปพลิเคชันแอปแต่งหน้าผีครับไม่ต้องใช้พู่กันไม่ต้องใช้แปรงอะไรแบบนี้แล้วใช้แอปพลิเคชันก็สามารถทำหน้าเวอร์แบบนี้ได้แล้ว
อ๋อ จริงเหรอหน้าทุเรศมากเลยเหรอเนี่ยไปดูกันหน่อยว่าแอปนี้ออกมาเจ๋งขนาดไหนแล้วเขาบอกแต่งหน้าออกมานี่โอ้โห สอนคุณได้ว่าให้คุณเป็นมืออาชีพในการแต่งหน้าผีเลยทีเดียว
แอปตัวนี้ครับชื่อว่า Halloween Horror Makeup ครับผลิตโดยบริษัทพัฒนาแอปพลิเคชันในสวีเดนซึ่งได้มีการแก้ไขปัญหากับการที่ต้องเสียเวลาชมคลิปสอนการแต่งหน้านานไม่ต้องดูและใช้แอปตัวนี้ได้เลยบอกว่าแอปนี้ครับจะรวบรวมวิธีการแต่งหน้าผีหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นแผลเวอร์วะแผลโดนมีดฟัน่นี่
โอเค นี แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกพุพองเป็นหนองผิวหนังอักเสบเป็นหนอง
ใช้
<laughs> ไม่เอาไม่เอา <laughs> จุดจุดจุด
ก็บอกว่าแผลสมจริงมากครับใช้แอปนี้นี่โหเหมือนมากๆนี่แผลเหมือนกับว่าโดนมีดโกนบาดอ่ะ
เอ้ยเหมือนน่ะ ทำไมเมื่อกี้ช่างแต่งหน้าเขาไม่แต่งให้ผมอย่างนี้เนาะ <laughs> แน่นอนนะฮะก็คืออยากจะใช้เนี่ยทำไงก็กดเข้าไปเลยเขาบอกว่าจะมีวิธีการสอนแต่งหน้าในรูปแบบที่เราต้องการมันจะมีแบบอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยให้คุณใช้แล้วก็หาซื้อได้ใกล้บ้านว่าคุณจะต้องใช้อะไรบ้างและวิธีการแต่งหน้าแต่ละขั้นตอนนี้ก็จะมีคำอธิบายสั้นๆให้คุณเข้าใจง่ายด้วยนะแต่ถ้าหากว่าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็สามารถกดลงไปขั้นตอนที่คุณสงสัยก็จะพบข้อมูลที่ออกมาแบบถี่ยิบเลยเดียวว่าเขียนยังไงแต่งยังไงปะยังไงและ บริเวณที่เราจะเน้นเนี่ยเขาจะแบบให้บอกเลยว่าสีไหนสีอะไรยังไงด้วยเพื่อให้การแต่งหน้าในใกล้เคียงกับคำว่าสยองขวัญผลพองสยองเกล้ามากที่สุด
แต่ว่าตอนนี้ครับแอปตัวนี้นั้นโอ้โหแฟนๆ iPhone นี่ข่าวร้ายจ้ะยังไม่มีใช้ได้เฉพาะ
หรอ
Android เท่านั้นครับส่วนคุณใช้ระบบปฏิบัติการอื่น Windows Phone หรือว่า iOS ก็รอกันต่อไปถึงฮัลโลวีนปีหน้าอาจจะได้ใช้ อีกปีหนึ่ง
โอ้โหนานไปไหมไม่เป็นไรก็ได้ยังไม่ใช้ก็ได้พูดแบบนี้แต่ก็คือสาวก Android ก็ได้เอาลองไปใช้ดูนะคุณผู้ชมเนาะ โอเค นี่ดีละขั้นตอนเหมือนกับว่าแบบเขาเอาอะไรก็ไม่รู้อะคล้ายๆเหมือนเป็นซิลิโคนปะค่อยๆแบบปะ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 ขึ้นมาแล้วก็แบบค่อยๆลงสีให้มันดูเวอร์เวอร์เฮ้ยคนสมัยนี้นี่ก็แบบเป็นคนไม่ชอบไม่อยากไปเป็นผีกันเนาะ
คือสอนวิธีการแต่งหน้านี่คือแสดงว่าอุปกรณ์ในพวกนี้ก็ยังจำเป็นอยู่
ก็จำเป็นใช่
เพราะว่าเขาบอกว่าบอกด้วยว่าต้องไปซื้ออะไรบ้างตอนแรกว่าจะโยนทิ้งไปแล้วยังไม่ได้
ไม่ได้อันนี้คือ
ยิ้มเข้ามา
ยิ้มเข้ามาด้วยนะคุณผู้ชมนะ
โยนทิ้งไปเดี๋ยวเขาด่า
ไม่เอาโอเคจากเรื่องของแต่งหน้าผีที่แน่ๆก็คืองานฮัลโลวีนก็จะต้องมีอาหารผีๆด้วย
โอ้ยหิวเลย
ฮะพี่จะกินอาหารผี
หนอน <laughs> เข้าไปในห้องเนี่ย
ไม่เดี๋ยวผมเอาไปใส่กระทงแล้ววางทางสามแพร่งแล้วพี่ก็ไปกินจุดธูปหนึ่งดอก
พอได้นะอุปกรณ์ตอนนี้ครบเลยได้เลย
<laughs> ใช่ก็คือแน่นอนมันก็จะมีอาหารที่แบบอะไรอ่ะเป็นฟักทองเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่คือบางคนเนี่ยคิดไม่ออกไม่รู้ว่าไอเดียจะทำอะไรกินดี
มันคิดยากนะอาหารที่มันต้องสยองสยองแบบผีๆให้มันเข้าเทศกาลผีเนี่ย
ก็มีแอปพลิเคชันสอนทำอาหารผีๆแบบนี้แล้วคุณผู้ชมไปดูเลย
โอ้ยทำไมมันมีแอปพลิเคชันอะไรพิสดารมากเลยไม่ว่าจะเป็นแต่งหน้าผีนี่มันเป็นอาหารเกี่ยวกับผีครับชื่อว่าแอป
ใช่เป็นสูตรอาหาร
Halloween Recipe Book ครับเป็นกลุ่มผู้พัฒนาแอป Gotta Tap That App ครับในการรวบรวมสูตรอาหารที่เหมาะกับวันฮาโลวีนโดยเฉพาะและแม้ว่า User Interface ครับหรือว่าหน้าตาของแอปสุดสยองนั้นรวมถึงอาหารที่เมื่อทำออกมาอาจจะดูเขย่าขวัญไปสักนิดอันนี้ภาพยังไม่ค่อยเห็นนะว่ามันสยองขนาดไหน
อยากเห็นน่ะ มายังอ่ะอันนี้ไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวมันก็มา
อันนี้ดูหน้าตาแอปไปก่อนหน้าตาแอปดูคิคุอโนเนะมากเลยนะ
แต่เขาบอกว่าคือมันก็จะรวบรวมสูตรอาหารทั้งคาวทั้งหวานหรือว่าเครื่องดื่มเนี่ยเอาไว้เลยสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะทำอาหารให้มันเป็นธีมฮัลโลวีนน่ะ
เขารับประกันได้ว่าทำตามเขาเนี่ยอร่อยแน่
หรอ
<laughs> สูตรน่าสนใจครับมี cider cheese Halloween party fondue โอ้โหเมนูยาวมากเลยแต่มีชีสมีฟองดู
อะไรเนี่ยลูกตาอีวีกูอี้เฟียต้าลาซานญ่าแล้วก็ปีศาจขิงนอกจากนี้ก็มีสูตรอาหารที่แบบเอาไว้ให้เด็กๆอ่ะเขาไม่ได้ทำไว้เสริมจินตนาการได้ด้วย
สำคัญมากๆครับแอปนี้ครับอนุญาตให้ผู้ใช้บันทึกรายการอาหารมาอ่านได้แบบออฟไลน์โดยที่ไม่ต้องออนไลน์เลยนะครับก็คือเข้าครัวไม่ต้องมานั่งต่ออินเทอร์เน็ตก็สามารถดูได้เลยกับแอปนี้
แน่นอนนะฮะอยากได้ทำยังไงก็โหลดสิ
Google Play ครับ Google Play โหลดได้ฟรีๆไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย
ว้าว
แต่เสียดายเราไม่เห็นภาพนะว่าเขาบอกว่าอาหารหน้าตามันจะดูแย่ๆหยองๆแต่มันอร่อย
หรอ
โอ้เห็นแล้วคิดถึง Walking Dead เลยอะ
แล้วพี่ก็นั่งกินข้าวหน้า Walking Dead ใช่ไหมนั่งดูนั่งกิน
ไส้ แหวะแย่แล้วก็กินลง
เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันแล้วนะ
<laughs>
<laughs> พูดซะแบบว่าหิวเลยทีเดียว
โอ้นี่ช่วงนี้อีกนิดนึงก็ใกล้มื้อเย็นแล้ว
อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยววันที่เท่าไหร่31ใช่ไหม
ใช่ครับคืนปล่อยผี
31
คืนปล่อยผีปล่อยให้แมนยูตกชั้นไป
ลาไปแล้วครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
<laughs> กลับมาก่อน
ดูว่าแทงใจดำไม่จะบอกว่า31นี้ช่องเราก็มีงานเหมือนกัน
ครับเป็นงานฮัลโลวีน Night Bike Trip ครับที่สยามสแควร์วันครับไปปั่นจักรยานในคืนวันฮัลโลวีนการเจอผมแน่นอนที่งาน
ใช่แล้วก็เจอผมด้วยนะฮะแล้วก็เจอพิธีกรหลายๆคนของ Now 26 ไปร่วมงานแต่งตัวสยองขวัญกันครับ
ปั่นจักรยานกันตอนกลางคืนแบบบรรยากาศหยองๆ
เหรอพี่ก็ไม่ต้องแต่งหน้านะเพราะว่าพี่ก็หยองอยู่แล้วเวลาลบหน้า
<laughs> เล่นไปแล้วอันนี้เล่นไปแล้ว
เหรอโอเคหมดเวลาแล้วคุณผู้ชม
ครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของ Now 26 ในวันนี้นะอัปเดตข่าวสารรอบรั้วไอทีกัน
Tech Know 26
Tech Know 26 ทาง Now 26หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้ผมขอเวลาไปหาอะไรกินก่อนนะหิวแล้วจะบินไปกินเลือดฮ่าบ๊ายบายสวัสดีครับ